บอกกันทำบุญร่วมกันอย่างนี้แหละค่ะ
เหมือนพี่น้องกันนี่แหละลูกเหมือนญาติพี่น้องกันเลยไม่มีอะไรหรอก
กับพี่น้องกันค่ะพี่น้องกัน
ณ บัดนี้ข้าจะขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทุกพระ
พิธีบายศรีสู่ขวัญครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างกำลังใจให้คุณยายเจ้าของบ้านหลังจากออกจากโรงพยาบาล ลูกหลานและเพื่อนบ้านใกล้เคียงมาร่วมกันผูกแขนคุณยายค่ะ
เป็นห้า
ไปเที่ยวตั้งไกล
อินจึงทรงพระราชทานว่าให้พราหมณ์ผู้ฉลาดนักปราชญ์ผู้รู้ถวายพรเป็นคำสอนอันประเสริฐ
โอ้ยคนสวยกับเตาหัว หาก็เห็นเลย
บ้าน
ลูกพูดก็แบบตอนนี้ก็มาจังเสือ ว่างานบุญงานบวชงานแต่งงานเนี่ยก็ต้องไปหมด เราต้องไปหมดแหละ
แล้วอย่างงานศพล่ะคะ ถ้าเกิดไปวัดนี่เราไปได้ไหมคะ
ไปได้ไม่เป็นไร เราไม่ได้ไปฟังเทศน์เราไม่ได้กราบพระเราก็ไปได้ คือว่าเขาเชิญเราเราเชิญเขาเราก็ถือของเราเขาก็ถือของเขาแต่เราก็ไปไปมามาเหมือนกันหมดได้เราไปได้
เรารักกันเหมือนนั่นเลยไม่มีเลือกชั้นวรรณะไม่มีคิดอะไรอย่างอื่นลูกเหมือนกับญาติพี่น้องอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันคุ้มเดียวกันกับรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องกัน
รักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง อยู่เป็นคนอะไรภาษาไหนภาษายวนภาษาไทยภาษา อันมุสลิมเนี่ยกับพี่น้องกันเลยลูก <laughs> อยู่ด้วยกัน
ทุกศาสนานี่ อุดรนี่มันเก่ากันได้ หาพยายามมันก็อยู่นำกันได้มีสุขสบาย มันไม่มันปักใจ ศาสนานี่ทุกศาสนานี่ฆ่าคนไม่ได้ อันนี้เป็นบาปหนักที่สุดนี่ แต่ว่าตอนนี้กับบางศาสนาใจมันไม่ได้อยู่ในศาสนา มันไม่ความจริงอยู่ศาสนาก็ว่าศาสนาข้ามเด็ดขาด
ผมว่าอีสานเป็นโมเดลหนึ่งนะอาจจะเป็นรูปแบบหนึ่งก็ได้ที่ทำให้ทุกกลุ่มเห็นพ้องแล้วก็ยังมีพื้นที่ที่ยังต่อรองทางสังคมได้อย่างเท่าเทียมและมุสลิมก็มีโอกาสเปิดของผมว่าอีสานนะเป็นพื้นที่ที่ผมใช้คำว่าเป็นพื้นที่ที่จะนำไปสู่การสมานฉันท์ในทุกศาสนาในทุกเชื้อชาติยังมีอยู่ในอีสานยังหาได้อยู่
สวจะไปอยู่
<laughs> มุสลิมที่อุดรเป็นมุสลิมกลุ่มเล็กๆอยู่ท่ามกลางกลุ่มวัฒนธรรมความเชื่อที่หลากหลาย ในขณะเดียวกันก็พยายามรักษาและดำรงอัตลักษณ์ของตน
ผมคิดว่าสังคมของอุดรสังคมมุสลิมต่อไปเนี่ย คำว่าประธานหรือภาษาที่พูดว่าปุสตุนอะไรเนี่ยก็จะค่อยๆไม่มี จะค่อยๆหมดไป เราก็จะอยู่เป็นส่วนหนึ่งของประเทศเรา ไม่ใช่ส่วนหนึ่งเราเป็นคนหนึ่งของประเทศนี้
พวกเราต้องการความสามัคคี ใช่ไหมจุดเริ่มต้นคือให้เด็กศึกษา เล่าเรียน แล้วจะได้ไปสอน ลูกหลานของเขา ให้มีความรู้
สิ่งที่ผมรู้สึกว่าเราควรจะต้องทำให้มากขึ้น นะครับก็คือในเรื่องของการเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้มากกว่านี้ เราต้องยอมรับถึงความต่างที่เรามีด้วยนะว่าเราต่างจากคนอื่น และคนอื่นเขาต่างจากเรานะ แต่สิ่งที่เราไม่ค่อยได้เข้าใจกันก็คือว่า แล้วอะไรอะที่เราเหมือนกันนะ อะไรที่เราร่วมกัน
เมื่อต้องอยู่ท่ามกลางคนอื่นๆที่แตกต่างออกไปนะคะก็ต้องมีการสร้างความสัมพันธ์สร้างเครือข่ายทำความรู้จักยิ่งรู้จักยิ่งติดต่อกันก็จะยิ่งเข้าใจกันและอยู่ร่วมกันด้วยดีค่ะ นอกเหนือจากสัมพันธ์กับคนอื่นกลุ่มคนมุสลิมในอุดรธานีก็สร้างความสัมพันธ์ในกลุ่มตนเองด้วยอย่างเช่นพยายามให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้มีการรวมกลุ่มทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันน่าชื่นชมนะคะ เรื่องราวของมุสลิมที่อีสานยังไม่หมดค่ะยังมีกลุ่มที่น่าสนใจมากอีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือมุสลิมปาทานซึ่งได้ชื่อว่าเป็นกลุ่มคนที่รวมตัวกันอย่างแน่นเหนียวจะเป็นอย่างไรติดตามในพันแสงรุ้งสัปดาห์หน้าค่ะ ก่อนหน้าสารคดีชุดมุสลิมในอีสานเรานำเสนอเรื่องราวของคนอึมปี้นะคะมีคนเขียนจดหมายขอแล้วก็อยากจะได้ DVD ไว้ศึกษามีรายชื่อผู้ที่จะได้รับ DVD อึมปี้ดังนี้ค่ะ ขอบคุณจดหมายทุกฉบับที่ติชมแนะนำรายการพันแสงรุ้งนะคะ ส่วนใครอยากจะได้ DVD ชุดนี้คือชุดมุสลิมอีสานมีทั้งหมด 3 ตอนด้วยกัน สามารถเขียนจดหมายนะคะ ติดต่อมาที่ pansr@thaipbs.or.th ค่ะ หรือที่ตู้ปน25 ปทฟ3แยกลาดพร้าวกรุงเทพ 10901 ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ เป็นจดหมายที่ต้องติชมแนะนำรายการพันแสงรุ้ง แล้วก็เขียนชื่อที่อยู่ของท่านให้ชัดเจน เพื่อจะได้ส่ง DVD ไปให้ค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ